สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนนวดกล้ามเนื้อปากกัน เป็นการรับสัมผัสภายในและภายนอกช่องปาก เพื่อเตรียมความพร้อมในการกลืนกิน ช่วยลดภาวะน้ำลายไหล และเตรียมกล้ามเนื้อในการพูดและการสื่อสารค่ะ ท่าที่ 1 นวดกระตุ้นกล้ามเนื้อรอบริมฝีปากบน ใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง นวดด้วยแรงกดปานกลาง เริ่มจากตรงกลางเหนือริมฝีปากบน ลูบลงกด เลื่อนนิ้วไปยังมุมปากทั้งสองข้าง ด้วยแรงกดสม่ำเสมอ ทำแบบนี้ 10 ครั้ง ท่าที่ 2 นวดกระตุ้นกล้ามเนื้อรอบริมฝีปากล่าง ใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง นวดด้วยแรงกดปานกลาง เริ่มจากตรงกลางใต้ริมฝีปากล่าง ลูบขึ้น และไปยังมุมปากทั้งสองข้าง กดด้วยแรงสม่ำเสมอ ทำแบบนี้ 10 ครั้ง ท่าที่ 3 นวดกระตุ้นรอบริมฝีปากอย่างเร็ว ใช้นิ้วกดทิศทางตรงข้ามกับการห่อปากด้วยแรงกดปานกลาง อย่างแรงและเร็ว นวดด้วยแรงสม่ำเสมอ ทำแบบนี้ 2 รอบริมฝีปาก ท่าที่ 4 การนวดกระตุ้นกล้ามเนื้อลิ้น ใช้ไม้พันสำลีหรือด้ามแปรงสีฟันก็ได้ค่ะ ใช้ไม้พันสำลีนวดเป็นวงกลมบริเวณกลางลิ้น ทำ 10 ครั้ง ไม่ควรกระตุ้นไปจนถึงโคนลิ้น อาจจะทำให้เด็กรู้สึกอยากอาเจียนได้ ท่าที่ 5 การนวดกระตุ้นกล้ามเนื้อกระพุ้งแก้ม ใช้ไม้พันสำลีด้วยแรงกดเป็นวงกลม บริเวณกระพุ้งแก้มทั้งสองข้าง ทำซ้ำทั้งสองข้างจนครบ 10 ครั้ง การนวดปากควรนวดเป็นประจำทุกวัน งดกระตุ้นเมื่อน้องมีแผลในช่องปาก